สาวถูกฉุดขึ้นรถตู้ แฟนหนุ่มโดดเกาะหน้ารถช่วย สาวหนีตายลงมาจากรถ ทั้งที่ไม่ใส่กางเกง เจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมด้วยช่วยกันอิสระ 13 ได้รับแจ้งอุบัติเหตุ รถตู้สีขาว ชนป้ายบอกทางบริเวณสะพานไทยเบลเยียม ถนนพระรามที่ 4 ฝั่งขาออกจึงเข้าตรวจสอบ พบผู้ได้รับบาดเจ็บ เป็นชายอายุประมาณ 25-30 ปี ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวา ส่วนคนขับรถผู้ก่อเหตุ ขณะเข้าตรวจสอบไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว จึงนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ขณะเดียวกันได้รับการบอกเล่าจากผู้บาดเจ็บว่าได้กระโดดเกาะบริเวณที่ปัดน้ำฝนหน้ารถตู้เพื่อช่วยเหลือแฟนสาวที่อยู่ภายในรถโดยเกาะตั้งแต่บริเวณหลังสวนลุมจนถึงสะพานไทยเบลเยียมจนร่วงหล่นส่วนคนขับรถตู้หนีไปกระทั่งมาทราบข่าวจากพลเมืองดีว่าพบหญิงสาวอายุประมาณ 25-30 ปีไม่สวมใส่กางเกงช่วงล่างกระโดดลงจากรถตู้บริเวณสามแยกช่องนนทรีมาขอความช่วยเหลือจึงนำตัวมาส่งที่สน.ทุ่งมหาเมฆเพื่อแจ้งความดำเนินคดีก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อย่างไรก็ตามสน.ทุ่งมหาเมฆได้รับแจ้งลงบันทึกประจำวันจากผู้เสียหายไว้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและสืบสวนเรื่องราวทั้งหมดต่อไป